เห็ดพี่น้องเห็ดเผิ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 ง เห็ดเผิงเห็ดเผิง มีอีกดอกนึงอยู่ค่ะ ดอกใหญ่ๆอยู่น่ะ โอ้ยดอกน้อยๆก็มีเต็มอยู่ น่ะ ดอกน้อยๆก็มีเต็มอยู่ ดอกน้อยๆก็เต็มอยู่ เห็ดเผิงไตไก่ค่ะเห็ดเผิงไตไก่ เผิงไตไก่แกงแซ่บหวาน หาเบิ่งอีก นี่แม่นเห็ดปวกอยู่บ่บ่แม่นพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดงามกินบ่ได้ดอกพี่น้องอัน เห็ดสวยงาม กินไม่ได้ แต่สวยงามมากค่ะ สวยเบิ่งได้หยังนะ ได้ผักกะหญ้าป่ะ
ได้เต่าป่า
ได้เต้าปลากับผักกะหญ้า เบิด เบิดป่า เห็ดเท่านี้
บ่มีหยัง
บ่มีหยัง มีแต่เต่าป่าบัด เอาหลอดกุมหลอดเงา ไปเฮ็ดงานมัน โอ้อันนี้กกอีผุก อีผุก อีผุกพี่น้องอีผุก อืมเอาไปแกง เห็ดละโงกดอกนึง นี่เห็ดไข่ อันนั้นเต่าป่า
หลาย
เห็ดบ่ได้ก็พากันเมือค่ะเห็ดบ่ได้บ่หมานเห็ดบ่ได้บ่หมานเมือ ยำ ยำเห็ดออกแล้วบ่มา ยำเห็ดออกพากันมา มาแล้วก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยได้เต่าป่าเมือบ้าน เดินทางกลับบรรยากาศ บรรยากาศ ฟ้าครึ้มฝนค่ะมืดฟ้ามืดฝนอันนี้หนองน้ำสิมาตึกสนุกนี่ เดินทางกลับบ้านค่ะ เดินทางกลับ มื้อใดก็ตกทุกมื้อฝนก็ได้จักสิซักผ้าจั่งใด บ่มีหม้องสิตากพี่น้องเอ้ย ก็เข้าหมู่บ้านแล้วค่ะ เข้าหมู่บ้านแล้ว มาฮอดบ้านแล้วก็เห็นมาเบิ่งอยู่บ้านนี่แหละ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะมาเบิ่งบักหุ่งอยู่บ้านนั่นสิได้กินพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ หน่วยเต็มอยู่หลับสาบอยู่ กำลังเป็น กำลังเป็น โอ้ข้างหม้อเยอะนักข้างหม้อข้างหม้อมาเบิ่งบักนาวบัดน่ะพี่น้องมาอ่อนซ้อนบักนาวนะ ต้มเต้าปลา ข้างหม้อต้มเต้าปลา พุ่นน่ะพุ่นน่ะ หนาวหยังมาลึกกึกกือแท้พี่น้องเอ้ย เออ ลึกกึกกือดกกระดอกกระเดี้ยบ่ได้กินดอกมื้อน่ะกินเต่าป่าแทน คลิปนี้ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ